อย่าคิดว่าเป็นคนรวยเป็นเจ้าสัว แล้วจะออกความเห็นยังไงก็ได้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่การขายที่ดินเนี่ยผมก็ไม่คิดนะครับว่าคนที่เรียกตัวเองว่าเจ้าสัวและเป็นคนรวยเนี่ยนะครับจะมีความคิดแบบนี้นะครับมาบอกได้ยังไงครับว่าเขาเข้ามาซื้อที่ดินน่ะนะครับเขาเข้ามาซื้อที่ดินเขาก็ไม่สามารถเอาที่ดินออกไปไหนมาไหนได้แต่ถ้าเขาเข้ามาซื้อที่ดินน่ะนะครับ แล้วสร้างเป็นอาณาจักรของเขาอ่ะมันก็คือกลายเป็นประเทศย่อมๆไม่ใช่เหรอครับ โอ้โหความคิดนี่ผมบอกเลยนะครับว่า ไม่สำนึกในบุญคุณที่อยู่ในแผ่นดินไทยบ้างเหรอครับ ทำไมเหรอครับ จะขายให้ได้ใช่ไหมแผ่นดินของไทยเนี่ย สนับสนุนที่จะขายให้ได้ใช่ไหม วันนี้ถ้าจะเข้ามาลงทุนเนี่ยนะครับไม่มีใครว่าครับ ไม่มีใครว่าเลยแล้วถ้าเป็นคนดีเข้ามาลงทุนเนี่ยประชาชนก็สนับสนุนครับ แต่ถ้าเป็นคนพวกคนชั่วคนเลวเนี่ยจะให้มาลงทุนเพื่ออะไรครับและการลงทุนมันมีวิธีต้องมากมายทำไมจะต้องเอาแผ่นดินของประเทศไทยไปให้ต่างชาติยึดครองด้วยผมถามหน่อยเถอะครับ ได้ประโยชน์อะไรครับได้ประโยชน์แค่ให้เขามาลงทุนมาซื้อที่ดินแค่นี้นะ ใช่สิคุณพวกคุณก็อยากให้ซื้อนี่เพราะพวกคุณน่ะนะครับครอบครองที่ดินอยู่เอาไว้อยู่ในมือแล้วขายไม่ออก ก็เลยพยายามจะผลักดันเพื่อจะขายที่ดินที่อยู่ในมือของตัวเอง นี่แหละครับสิ่งที่อ่าสิ่งที่พวกคุณคิดกัน ล่าสุดนะครับอย่างนี้ครับเปิดสเปคนะครับนายกของเจ้าสัวธานินพร้อมเผยเห็นด้วยปมขายที่ดินให้ต่างชาตินะครับเผยนะครับเห็นด้วยนะครับขายที่ดินให้ให้ ให้ต่างชาติยังมีความสำนึกนะครับของนะครับแผ่นดินไทยอยู่หรือเปล่าที่ออกมาพูดแบบนี้ เจ้าสัวธานินนะครับเผยสเปคนายกในฝันพร้อมเผยนโยบายให้ต่างชาติซื้อที่ดินคนไทยได้ประโยชน์วันที่หนึ่งนะครับธันวาคมนายธานินทร์เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ ซี พี กล่าวถึงสถานการณ์เศรษฐกิจปีสองห้าหกหกว่าผมชอบมองในแง่ดีทุกอย่างแต่ผมเคยพูดว่าถ้าโควิดหยุดเมื่อไหร่ทุกอย่างจะฟื้นอย่างรวดเร็วเพราะยังไงสถานีนะครับรถไฟนะครับสนามบินเครื่องบินท่าเรือไม่ได้ถูกทำลายเหมือนสงครามโลกครั้งที่สองพอโควิดหยุด น่าจะเข้าสู่ปกติแต่ไม่ใช่เพราะมันนานเกินไป เดิมคิดว่าหนึ่งปีจบกลายเป็นว่าสองปีแล้วยังมาเจอกับการเมืองโลกร้อนน้ำท่วมสงครามรัสเซียกับยูเครนแต่กลายเป็นว่าเป็นประโยชน์กับ ประเทศไทย นะครับทั่วโลกหัดหันกลับมานะครับสนใจอาเซียนมาสนใจประเทศไทยน่าจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนตอนนี้กลับมา แล้วนะครับอยู่ที่รัฐบาลไทยจะทำอย่างไรทั้งรัฐบาลชุดเดิมและรัฐบาลชุดใหม่ให้เข้าใจว่าโอกาสแบบนี้ หนึ่งพัน ปีนะครับเจอครั้งหนึ่งจะฉวยโอกาสได้อย่างไรและเงื่อนไขนะครับจะดึงดูดต่างชาติเข้ามาลงทุน นอกจากนี้นะครับนายธานินยังพูดถึงกรณีก่อนหน้านี้ครม.พยายามที่จะผลักดันให้ต่างชาติสามารถซื้อที่ดิน ในไทย ระบุว่าพอโดนคนโจมตีขายชาติขายที่ดินซึ่งตนมีความรู้เราต้องการเขามาลงทุนเมืองไทยมาชั่วคราวมาทำธุรกิจจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติได้นะครับมาลงทุน ที่ดินเราหนึ่งร้อยห้าล้านไร่ที่ใช้เพาะปลูก เขาไม่สามารถนำที่ดินกลับไปบ้านของเขาได้นะครับ เขาเอาเงินมาลงทุนซื้อที่ซื้อบ้านปักหลักดีฝ่าท่องเที่ยวอีกเพราะท่องเที่ยวมาแล้วก็กลับแต่ต่างชาติเข้ามาลงทุนมาสร้างประโยชน์สร้างงานสร้างเงินแต่ก็ซื้อบ้านไม่ได้เพราะเป็นต่างชาติตรงนี้ลำลำบากเมืองไทยไม่เข้าใจว่าความหวังดีของประเทศกลับทำให้ประเทศเสียหาย นี่คุณนะครับมีความคิดยังไงครับจะให้ต่างชาติมาซื้อที่ดิน ดูไม่ต้องมาแค่เหตุการณ์นะครับวันนี้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน นะครับมีหกสิบหกหลังเข้ามาซื้อ นะครับเข้ามาซื้อห้าสิบหลัง ทำให้อีกสิบหกหลังที่เป็นคนไทยน่ะไม่สามารถจะอยู่นั้นได้เพราะเขาสร้างเป็นอาณาจักรของเขาแบบนี้แหละครับสิ่งที่คุณต้องการนะครับคุณธานินถามหน่อยเถอะครับ ใช้สมองของคุณคิดครับไม่ใช่คิดเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง นายธานินกล่าวว่ามองว่าเศรษฐกิจปีสองห้าหกดีฝ่าสองห้าหกห้าแน่นอนเพราะตอนนี้โควิดเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ติดง่ายก็หายง่ายอันตรายน้อยทั้งนี้การที่มีคนมองว่าปีสองห้าหกหกเผาจริงแต่ผมคิดว่าไม่ใช่เผาจริงคือปีสองห้าหกห้าแต่ปีหน้าจะดีมากหรือน้อยอยู่ที่นโยบายรัฐบาลเพื่อให้ทั่วโลกมาลงทุนที่ประเทศไทย ยกตัวอย่างถ้าวันนี้ผมเป็นรัฐบาลจะกระตือรือร้นออกไปชักชวนนะครับยุโรปรัสเซียเข้ามาในเมืองไทยอย่า มองดูไบนะครับอย่างดูไบที่ดินมีนิดเดียวพอรัสเซียกับยูเครนรบกันดูไบไปเชิญคนรัสเซียซื้อบ้านอยู่อย่างถาวร เราทำ หรือยังนะครับทั่วโลกนะครับมองว่าสตาร์ทอัพชอบอยู่ที่ไทยทำไมเราไม่เอื้อกฎหมายให้เขามาทำงานในเมืองไทยให้เข้ามาง่าย มาใช้ชีวิตในเมืองไทยมาสร้างงานสร้างรายได้เศรษฐกิจให้ไทยยิ่งคน หนึ่งนะครับผมคิด แล้วมากกว่าเอานักท่องเที่ยวมาเที่ยวสิบคน ทำไมเราไม่คิดบวกนะครับเขาไม่มาแย่งงานเราหรอกงานเหล่านี้นะครับคนไทยยังเป็นเมื่อเราขาดคนเข้าสังคมสูงวัยทำไมเราไม่ดึงคนเก่งเข้ามาเพราะเราสร้างคนไม่ทันอยู่ที่รัฐบาลจะกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่กรณีให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้ไม่ได้บังคับว่าต้องอยู่ตลอดไปอย่างน้อยเขาก็จ้างคนไทยดูแลบ้าน ไม่ทำให้เราเสียหายอยู่ที่การเขียนกฎหมาย อาจจะเริ่มจาก อี อี ซี ก่อนก็ได้ ทั้งนี้นะครับนายธานินทร์กล่าวว่าสเปคนายกระบุว่าต้องเป็นผู้นำที่พาประเทศให้เราคว้าโอกาสทั้งด้านเศรษฐกิจและการค้า ต้องกล้าทำกล้าตัดสินใจเพราะเราทำประโยชน์ เพราะทำเพื่อประโยชน์ต่อประเทศวันนี้จะให้เห็นแต่พวกพ้องทุกคนไม่มีทางนะครับต้องมีมองต่างมุมบังคับ ให้คนมองเหมือนเราไม่ได้มั่นใจว่าไม่ใช่เพื่อส่วนตัวผิดบ้างไม่เป็นไรผิดสามข้อถูกเจ็ดข้อ เจ็ดเรื่องก็ยังพอเพราะเราไม่ใช่เทวดาขอให้ทำเพื่อประชาชน วันหนึ่งคนก็จะรู้เองแต่บางคนผู้นำกลัวที่จะถูกโจมตีเสียชื่อถ้าเราไม่มีประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้งเราต้องกล้าทำนั่นแหละผู้นำที่ผมต้องการผู้นำแบบนี้ต้องกล้าเปลี่ยนแปลงโลกเราไม่เปลี่ยนแปลงตาม ยังมัวแต่ชักช้าอย่างหกค่านิยมของ ซี พี ยึดสามประโยชน์เพื่อประโยชน์ชาติประโยชน์ประชาชน และบริษัทนะครับทำของใหม่ให้ทันสมัยต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีของใหม่เกิดขึ้นต้องรวดเร็วและมีคุณภาพทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายสุดท้ายต้องเป็นคนที่กตัญญูเป็นคนดีเป็นคนรู้คุณรู้จักบุญคุณแผ่นดินพระมหากษัตริย์ พูดดีนะครับพูดดีมากมากเลยนะครับแต่จะขายประเทศนะครับผมถามเลยครับก่อนที่นะครับเรื่องนี้นะครับที่ในการขายที่ดินให้กับต่างชาติน่ะ ประชาชนถามว่าแผ่นดินไทยเนี่ยเป็นของประชาชนทุกคนใช่หรือไม่ ถ้าเป็นของประชาชนคนไทยทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องฟังเสียงของประชาชนถูกไหม ไม่ใช่วันนี้คุณจะคิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณคิดได้ครับ คุณคิดได้ครับแต่คุณจะไม่ฟังประชาชนเลยเหรอ จะทำตามคุณอย่างเดียวเลยเหรอ และการที่ให้ต่างชาติมาซื้อที่ดินน่ะ แค่นะครับแค่นี้ยังไม่ได้ออกมาเลยยังมีปัญหาขนาดนี้ณตอนนี้ถูกต้องหรือไม่ คุณลองคิดดูว่าให้ต่างชาติมา มาซื้อที่ดินสมมุตินะครับผมสมมุติตัวอย่างเลยให้ต่างชาติมา อ่ามาซื้อที่ดินเขาซื้อเป็นอาณาจักรของเขาเลยครับ เป็นอาณาจักรของเขาเลยครับนะมีโรงเรียนของเขาเองมีอ่า ห้างของเขาเองมีร้านค้าของเขาเองมีทุกอย่าง ของเขาเอง นะครับแล้วก็เอาคนของเขาเข้ามาทำงาน ประเทศไทยได้อะไรครับ คนไทยได้อะไรครับคุณอย่าบอกว่าเป็นการสร้างงานสร้างเงินครับไม่ได้เป็นการสร้างงานสร้างเงินครับเพราะถ้าเป็นการสร้างงานสร้างเงินต้องเข้ามานะครับแล้วก็ทำธุรกิจปกตินะครับจ้างคนไทยแต่วันนี้นะครับการที่เข้ามาเนี่ยนะครับคนจีนที่เข้ามาตอนนี้ เขาใช้วิธีไหน ฮะทุกอย่างเป็นของเขาหมดไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสอนภาษานะครับผับเทคบาร์นะครับทุกอย่างเป็นของคนจีนหมด คนไทยได้อะไรครับ ขายที่ไปแล้ว มันใช่เหรอครับ ออกมาแบบนี้ แสดงว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนกับที่ออกมาให้ความเห็นเนี่ย ผลประโยชน์ตัวเองล้วนๆป่ะ หรือต้องการผลประโยชน์หรือที่ดินเนี่ยมันอยู่ในมือเยอะ แล้วมันไม่สามารถที่จะขายออกได้ก็เลยจะพยายามผลักดันทุกอย่าง นะผลักดันที่จะให้ขายออกไปเพราะเวลาที่ที่จะมาซื้อก็จะมาได้จะได้มาซื้อนะครับที่ดินในมือของตัวเองใช่หรือไม่ เพราะจริงๆถามว่าวันนี้ถ้าอยากจะหาเงินเข้าประเทศก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องขายแต่ให้เช่าระยะยาวเงินเข้าประเทศทุกเดือนทุกปีไม่ดีกว่าเหรอขายเนี่ย ใครได้ประโยชน์ พวกนายทุนทั้งนั้น ที่ถือที่ดินอยู่ในมือต้องการขายที่ดินออกไปมากกว่าดิครับถึงได้มาสนับสนุนแบบเนี้ย นี่แหละครับสมองนะครับของคนที่อยากจะขายชาติของจริงต้องบอกเลยครับออกมาพูดแบบนี้ เคยถามไหมครับ ว่าวันนี้ประชาชนต้องการอะไร มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ